สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะดูดวงความรักชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานของคุณนะคะไพ่จะบอกอะไรในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็พลังงานนะคนของคุณที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ หรือมีพลังงานที่ยังเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์อยู่ วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ เพื่อนๆที่รักทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิป แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาสมัครสมาชิกช่องนะคะ 65 บาทหรือ 200 บาท ก็คือเวลาที่อัปโหลดคลิปวิดีโอสมาชิกช่องที่สนับสนุนผลงานของหมอแจน คุณจะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร เวลาฟังคลิปนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลย ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเราจะมาดูพลังงานของคุณพวกชาวสิงห์ก่อนนะคะว่าสถานการณ์เหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ที่รอคุณอยู่ที่คุณกำลังจะพบเจอ หมอจะอ่านในรูปแบบพลังงาน และก็จะดูว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่ของคุณ5ใบไพ่คนของคุณออกมาที่หลังนะคะ5ใบ พลังงานราศีสิงห์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ Five of Pentacles ตัวตนของคุณนะคะ Two of Pentacles พลังงานอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดของคุณ หรือสิ่งที่คุณคิดคุณอยากจะทำนะคะ สิ่งที่กำลังหาสมดุลนะ หรือสิ่งที่กำลังคิด ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หมอกำลังมองเห็นสถานการณ์นะคะ มีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่อะไรยังไม่เป็นไปอย่างใจนะคะ สองจิตสองใจจะเริ่มใหม่นะคะ อาจจะเป็นอยากหาหนทางความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรืออยากจะเริ่มต้นกับใครบางคนที่เป็นคนเก่ากำลังคิดทบทวนหรือวนเวียนนะคะ หรือพลังงานของคนคนนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะดูอีกทีหนึ่งพลังงานคนของคุณนะคะ อันนี้เป็นพลังงานสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ Ten of Pentacles เอาล่ะราศีสิงห์มองเห็นลู่ทางการทำมาหาเงินแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคแฝงเร้นไว้ในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบนะ หมอจะพยายามปรับเปลี่ยนนะคะทางช่องในการอ่านพลังงานเพื่อให้มันตรงตอบโจทย์สถานการณ์ที่คุณจะได้ประโยชน์มากที่สุดนะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คุณก็ยังเป็น top นะคะ top form ในทุก หัวข้อคลิปนะคะว่า นะไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณถอยออกมาใครจะเข้ามาหาคุณหรือสถานการณ์รักราศีสิงห์ลัคนาสิงห์มักจะมียอดคลิปสูงที่สุดหมอแจนก็กราบขอบพระคุณมากๆเอาละค่ะพลังงานอิทธิพลที่แฝงเร้นนะคะEmpress นะคะโอเค ราศีสิงห์หมอมองเห็นว่าตัวคุณนะคะตอนช่วงนี้อาจจะมี ความคิดรู้สึกเหมือนว่าเราอวบอ้วนเกินไปไหมเรากินเยอะหรือเปล่าเราใช้เงินไปกับ สิ่งที่สินค้าฟุ่มเฟือยเช่นช้อปปิ้งออนไลน์ นะคะเสพโซเชียลออนไลน์หรือแน่นอนแหละราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณได้ Ten of Pentacles แปลว่าเป็นคนที่มีเงินเยอะถูกไหมคะเมื่อเรามีเงินเยอะหรือหาช่องทางลู่ทางทำงานหาเงินตอนแรกอ่ะคุณรู้สึกว่ามันเหมือนว่าเงินอ่ะมันเข้ามาน้อยคุณกำลังรู้สึกเหมือนขาดแคลนหรือไม่พอเพียงในอารมณ์ความรู้สึกในความเป็นจริงนะสิ่งที่แฝงเร้น Empress เนี่ยแปลว่าคุณมีมากพออยู่แล้วนะคะศักยภาพในการทำงานหาเงินหรือความสวยการดูแลเอาใจใส่หรือพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณรู้คุณค่าในตัวเองแล้วก็แน่ชัดเป้าหมายว่าฉันโสดมานานมากและฉันอยากจะคุยกับใครบางคนมีการคิดวนเวียนที่จะไปคุยกับคนเก่าหรือมีโอกาสที่คนเก่าจะกลับมาร่วมงานหรือติดต่อสื่อสารได้นะคะสิ่งนี้อาจจะทำให้การพบเจอหรือการกลับวนมาคุยเนี่ยทำให้เรามีความสุขนะคะงานเก่าเงินเก่าลูกค้าเก่าจะกลับมาถ้าถามความร่ำรวย Empress เนี่ยแปลว่าข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์นะคุณมีการ ซื้อมีการจ่ายเงินมีการช้อปปิ้งออนไลน์หรือมีการซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะทานคุณอยากจะกินเนี่ยคุณนะยังมีพลังงานของความอวบอ้วนง่ายถ้าใครที่ ไม่มีพลังงานของความอวบอ้วนใช่ไหมคะไม่มีความอุดมสมบูรณ์อะไรสิ่งนี้นะคะเราก็ไม่ต้องกังวลถือว่าคุณโชคดีไพ่ที่ขึ้นเตือนหมอก็จะพูดหรืออธิบายในพลังงานของไพ่แต่ถามว่าเงินจะเข้าเยอะไหมล่ะหมอแจนถ้าบางคนแบบ หมอเราไม่อยากสนใจความรักอ่ะหนูอยากถามพลังงานเกี่ยวกับเงินตอนแรกคุณรู้สึกเหมือนว่าเงินไม่ค่อยเข้าใช่ปะที่ผ่านมาตัวตนของคุณรู้สึกว่าเฮ้ยโอกาสมันช่างแบบ ทำยังไงดีคุณก็จะมีนะ passion นะคะความคิดสติปัญญาในการริเริ่มอะไรใหม่ๆคือเรามีไอเดียอะไรใหม่แล้วสิ่งเนี้ยใช่ไหมคะมันจะนำมาซึ่งเงิน นะเงินโอกาสและจะทำให้เราได้รับเงินเยอะเงินก้อนใหญ่เงินจะเข้ามาต่อเมื่อเรา action แล้วก็ลงมือทำมันนะคะไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วเงินจะมามันไม่ได้เป็นสิ่งนั้นคือเราต้องทำคิดแล้วก็ลงมือทำในท้ายที่สุด10เหรียญเนี่ยถือว่าเราโชคดีนะคะทีนี้บางคนเนี่ย อาจจะมีบุญเก่ามันมีเซนส์หรือสายสัญญาณเข้ามาในหัวหมอแจนที่เห็นว่าเราอาจจะได้เงินจากแม่เรา ที่ดินมรดก หรืออะไรสิ่งเนี้ยที่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าโชคดี หรือตัวเราเองก็ได้ที่สามารถทำงานหาเงินเพื่อพลิกแพลงโอกาสนะคะ เราต้องมองเห็นโอกาสเราต้องลงมือทำแล้วเราถึงจะได้เงินไพ่10เหรียญเนี่ยแปลว่าคุณรู้สึกว่าเราอะโชคดีเงินกำลังเข้ามาแล้วต่อเมื่อเราลงมือทำนะคะ ไม่ใช่นั่งเงียบเหงาเจ้าจุ่มจุ่มจอมอยู่อย่างนั้นน่ะ คิดคิดเวียนไปเวียนมาแต่ไม่ทำไม่ลงมือทำมันก็ไม่ได้เงินนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น step นะมีเหตุปัจจัยการทำและก็การได้รับมันก็จะต้องเป็นไปสิ่งนั้นเป็นไปตามสิ่งนั้น ทีนี้ถ้าเรามาดูว่าความรักความสัมพันธ์ละหมอแจนเนี่ยดวงหนูคนเดียวเนี่ย จริงๆอ่ะคุณรู้สึกเหมือนว่า เราเหงาอ่ะ เราไม่ได้คุยกับใคร แต่ในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย เราสองจิตสองใจ เช่น อยู่คนเดียวเหงาเหงาก็ดีนะ แต่ฉันก็มีความสุขนะอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ก็มีความสบายใจ ไม่ต้องแบ่งตังค์ให้ใครใช้ ไม่ต้องไปเหนื่อยดูแลใครให้มีความสุข ความสุขอยู่ที่ฉัน หาซื้ออะไรมาก็กินเอง เงินก็ใช้จ่ายเอง มีความสุขดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือน่าจะเป็นคนที่กลับมาโสดมากกว่านะคะ รู้คุณค่าตัวเองแล้วว่าทำไมฉันจะต้องไปยอมเป็นขี้ข้าใครบางคนที่ไม่ได้เลี้ยงดูเราดูแลเราอย่างดี และก็เอาเงินเราอีกอะ่ะทำไมเราต้องไปเหนื่อยเพื่อผู้ชายบางคนที่แม่งไม่ได้รักเราและแม่งก็เลวอะไรสิ่งเนี้ย บางคนคุณอาจจะคิดสิ่งเนี้ย แล้วก็รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาว่า เอ้ยทำไมไม่มีใครดีๆ มาเริ่มต้นใหม่อะไรกับฉันเลยนะคะ ทีนี้ energy 10เหรียญเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าตัวเราเนี่ยนะคะต้องออกไปพบเจอผู้คนนะคะ อาจจะมีใครบางคนหรือเราเดินทางนะคะการเริ่มต้นใหม่ที่เป็นใหม่ๆ activity ของเราเนี่ยเพื่อทำให้เราอ่ะได้เจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่ออกไปเจอผู้คนเยอะๆนะคะและนะนำเสนอตัวของเราเนี่ยตัวของเรา Empress ใช่ไหมคะเราต้องมั่นใจว่าเรามีความสุข เราไม่ได้จะเอาใครเข้ามาเพื่อให้เห็นคุณค่าในตัวเรา หรือเราก็รู้สึกว่าเวลาเรามีแฟนเนี่ยเรามีค่าไม่ใช่สิ่งนั้นนะคะเราถ้าเราเข้าใจว่าถ้าเรามีแฟนหรือมีใครมาจีบมาสนใจมาชอบเราเนี่ยเราจะรู้สึก proud หรือรู้สึกทรงคุณค่าขึ้นมา อันนี้คือมันเป็นความคิดหรือความเชื่อในจิตใต้สำนึกของเราที่เราอะนะคะรู้สึกขาดแคลนก็เลยต้องการมีแฟนต้องการมีความรัก เราก็จะเปิดโอกาสให้ใครบางคนมาเอาผลประโยชน์จากเรานั่นเองนะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะถามว่ามีอะไรใหม่ๆมาไหมล่ะ มีแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณอะเปิดโอกาสหรือยัง แต่ก็น่าจะมีใครบางคนที่คิดว่าตัวเองอ่ะไม่เหมาะสมที่จะมีแฟนรู้สึกน้อยใจ อาจจะอยากลดน้ำหนักนะก็คือการเริ่มที่จะลดน้ำหนัก ถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน เราก็ต้องลงมือทำนะคะ Empress เนี่ยมันเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์หรือคนที่อวบอ้วนนะคะ คือเรามีเงินมีอันจะกินนั่นแหละเราถึงอ้วน ถ้าเราไม่มีเงินเราไม่มีอันจะกินเราอ้วนไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูซิว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะในพลังงานคนนี้นะใครเข้ามาหาคุณเนี่ยนะมันมีพลังงานอะไร นะเดี๋ยวเราจะดูเชื่อมโยงกันไปเลยนะเพื่อนๆ พลังงานคนนั้นนะคะโอ้ยนะคะโอ้โหเศรษฐี มหาเศรษฐีนะคะ King of Pentacle เอ้ยราศีสิงห์จะเจอเนื้อคู่แล้วนะคะ มาเลยฉันจะเปย์เธอ โอ้โห ราศีสิงห์ได้คนรวยหล่อนะคะ น่าจะเป็น energy พ่อม่ายแม่ม่ายนะ บางคนนะคะ เอาละ The Moon มานะคะ อิทธิพลที่แฝงเร้นนะ พลังงานตัวตนเขา King of Pentacle คนนี้รวยนะ มี energy ธาตุดิน มีความมั่นคง มีความร่ำรวย แสดงออกไม่เก่ง แต่น่าจะเป็นคนที่นะคะ ค่อยๆทำความรู้จักนะคะคิดถึงนะความมั่นคง ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ก็น่าจะเหมาะกับราศีสิงห์ดีแหละ ทีนี้ในอารมณ์ความรู้สึกของเขาเนี่ยอยากเจอหน้านะคะอยากเจออยากได้ความรัก อยากเจอคนรักนะคะอยากเจอหน้า อันนี้อาจจะเป็นคนเก่าที่สามารถวนเวียนกลับมาเพื่อเจอหน้า หรือใครบางคนที่เรารอคอย คนคนนี้ก็รอคอยที่จะมาเจอเรานะคะอาจจะเป็นครั้งแรกที่เจอนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อน ถ้ามันเป็นคนใหม่จริงๆเลยมันสามารถเป็นไปได้ ความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นออนไลน์มากกว่านะ The Moon มันเป็นสิ่งที่ซ่อนไว้ มันเป็นออนไลน์ได้นะคะ แต่ทีนี้ไอ้ The Moon ที่มันซ่อนไว้ก็คือคนที่เรารู้จักแล้วได้ไหมหมอแจนได้ แต่เขายังไม่ได้บอกว่าชอบเราใช่ปะเราอ่ะอาจจะชอบเขาเขาอาจจะชอบเราเหมือนกัน แต่มันยังไม่ได้บอกนะคะนึกออกไหมมันยังไม่ได้กระจ่างว่าเฮ้ยหมอแจนจริง ๆ มันก็แอบชอบหนูหนูก็แอบชอบมัน พอดีในช่วงพฤศจิกาเนี่ยมันมาโป๊ะนะอาจจะมีการทักทายหรือมีการกลับมาเจอหน้าหรือมาร่วมงานขึ้นอยู่กับ activity ของคุณในการดำเนินชีวิตนะคะ มันไม่ได้เจาะจงว่าอ้าวแล้วถ้าเราไม่ได้ทำงานร่วมกันละหมอแจน มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งที่สามารถทักเข้ามาเพื่อติดต่อเพื่อพูดคุยหรือเจอหน้า หรือโทรคุยผ่านการเปิดกล้องนะคะ แล้วก็แสดงออกความรู้สึกหรืออะไรสิ่งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งนี้ได้นะ พลังงานของเขานะQueen of Swords นะคะ คนนี้นะคะจะดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยเป็นคนที่พูดตรงพูดจริงนะคะมีเหตุผลใช้สติปัญญาทำอะไรทำจริงนะคะ energy ของเขาเนี่ยแสดงว่าในความรู้สึกที่เขาซ่อนไว้นะ ไม่ว่าจะเป็นยังไม่เจอตัวหรือคนที่รู้สึกดีต่อกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะคะ มันเป็นไปได้ มีพลังงานของราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ผู้หญิงที่อายุนะคะเอาเป็นว่าสัก 45 ขึ้นไป สามารถเป็นคนที่ในอดีตและอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ใต้สำรับคือคนในอดีตที่เรารู้จักไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเก่านะคะเพื่อนๆให้เข้าใจ แต่คุณและเขาจะต้องเคยเจอหน้ากัน เช่น สมัยเรียนในวัยเด็กได้ด้วยนะกลับไปบ้านกลับไปเยี่ยมครอบครัวแล้วเราเจอเพื่อนคนนี้เพื่อนเก่าแล้วเราก็มาคุยถึงเรื่องอดีตใช่ไหมคะต่างคนต่างกลับมาโสดหรือเขาอาจจะโสดยาวนานหรือเป็นม่ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้คุณและเขาเนี่ยได้กลับมาเจอกันแล้วพอได้คุยกันมันรู้สึกคลิกนะคะเหมือนเราย้อนวัยไปแล้วก็เลยคุยกันต่อมาว่าโอเคนะต่างคนต่างโสดหรือต่างคนต่างกลับมาโสดและนะคะ ทีนี้มันมีความกลัวที่ซ่อนไว้ถูกไหมคะ แต่ในอารมณ์ความรู้สึกในความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุยกันแล้วว่าทำให้เราอ่ะรู้สึกใจฟูเขาชอบเรา เราชอบเขามันเป็นการเริ่มต้นที่รู้สึกว่าเป็นการเปิดอกคุยกันเหมือนเราเจอเพื่อนเก่าอ่ะ ในอดีตเขาอาจจะพูดก็ได้ว่าในสมัยเด็กฉันเคยแอบชอบเธออ่ะที่ฉันแกล้งเธอตอนเด็กอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังว่าผู้ชายคนนั้นอาจจะพูดสิ่งนี้เพราะตอนนี้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็กลับมาเจอกันและเขาก็อาจจะพูดหรือสารภาพอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะเข้าใจว่าเฮ้ยจริงเหรอวะในตอนนั้นเราก็รู้สึกเหมือนว่าเอ้ยเราก็มันเป็นเหมือนความรักแบบ puppy love ในตอนเด็กเราก็ชอบเขาเหมือนกันหรือรู้สึกว่าทำไมคนนี้ชอบมาแกล้งเรานะคะมันอาจจะเป็นสิ่งนี้ทีนี้พอสิ่งที่มันคลุมเครือนะคะสิ่งที่มันคลุมเครือหรือเรารู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอนะคะหรือความกลัวกับความสัมพันธ์ว่าจะมีใครบางคนนะมาเห็นค่าฉันไหมเนี่ยราศีสิงห์ที่กลับมาโสดก็จะคิดสิ่งนี้ทีนี้พอผู้ชายคนนี้มาพูดหรือมาบอกกับเราแบบนี้สถานการณ์ที่เล่าเนี่ย มันอาจจะหมายถึงว่าคนที่เดินทางมาเจอเราครั้งแรกนึกออกไหมคะทีนี้คนนี้อาจจะถูกใจเรานะคุณถูกใจเขาและเขาถูกใจคุณความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถเริ่มได้นะต่อเมื่อนะตัวคุณลดความกังวลของตัวเอง Nobody perfect คือไม่มีใคร perfect เพราะเราไม่ได้เป็น robot นะคะเราไม่ได้หล่อหลอมออกมาจาก ที่เขาจะเขียนสเปคว่านะคะหน้าสวยหน้า V shape นะคะแขนเรียวนมใหญ่เอวเล็กสะโพกใหญ่เราไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะถ้าเราหยุดกังวล body เราอะสมมติเรากำลังจะเจอผู้ชายสักคนเรากำลังกังวลว่าเฮ้ยกูว่ากูไม่ได้สวยเหมือนก่อนกูอ้วนหรือเปล่าหรือกูแก่กูเหี่ยวกูผมหงอกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะให้เราเลิกกังวลสิ่งนี้นะคะแสดงความเป็นตัวตนของเราเขาก็จะถูกใจเรานะคะในอันนี้คือการเจอกันครั้งแรกทีนี้พูดถึงพลังงานคนเก่าอ่ะที่กลับมาเจออาจจะยังไม่ได้เป็นแฟน แต่มันจะมี สิ่งที่คุณจะได้รู้เอาง่ายๆอะ รู้ความจริงนะคะรู้ความจริงว่าอ๋อไอสิ่งที่เขากลัวเขากังวลอาจจะเป็นความรู้สึกของตัวเขาเองก็ได้นะคะว่า ยังไม่รู้จักคุณดีพอยังไม่รู้จัก รายละเอียดลึกซึ้งอะนะหรือยังไม่พร้อมที่จะ ทำงานในความสัมพันธ์นะยังไม่พร้อมดูแล take care ก็ได้ ก็ต้องไปทำงานหาเงินก่อน ให้ตัวเองมีความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจอารมณ์ว่าพร้อมที่จะมีแฟน พร้อมที่จะ แบ่งเบาภาระนะดูแลความรับผิดชอบอารมณ์ ความรู้สึกส่งข้อความมาหา หรือดูแลที่จะมาเที่ยวมาหาในตอนวันหยุด support เงินช่วยเหลืออะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้อยู่ในขั้นตอนนั้นในอดีตที่อาจจะเคยรู้จักคุณ แต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนยังไม่ได้คิดที่จะจริงจัง แล้วก็อาจจะคิดว่า ตัวเองอะเหมาะที่จะทำงานหาเงินสร้างความร่ำรวยความมั่นคงก่อน เพราะแน่นอนแหละผู้ชายบางคนอะถ้าเขาไม่ได้มั่นคงทางการเงินบางคนเขาไม่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนว่ายังไม่สามารถดูแลผู้หญิงของเขาได้ดี แปลว่าคนนี้ที่เข้ามาหาคุณนะราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ฐานะร่ำรวยมั่นคงนะคะ จะได้เจอหน้ากัน และมีโอกาสมากนะคะ คนที่เคยกลับมาโสด คนที่เคยกลับมาโสดนะ เอาพลังงานของคุณก่อนนะ น่าจะเป็นคนที่เป็นม่ายมากกว่านะคะ คือกลับมาโสด แล้วตัวคุณเองนะคะ ตัดสินใจที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเพื่อพูดคุยหรือเจอใครบางคน นะการเริ่มต้นเนี้ยต้องความพร้อมของเรา เพราะพลังงานคุณที่ย้อนไป Two of Pentacles คือการลังเลใจและสองจิตสองใจนะคะว่าเฮ้ยฉันจะทำงานหาเงินก่อนดีไหมหรือฉันจะลดน้ำหนักก่อนที่จะไปเปิดโอกาสให้ใคร หรือยังไงดีอะไรยังไงดี ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจนะคะสมมติโอกาสมาถ้าเราเปิดโอกาสให้คุย โอกาสอ่ะมันจะมาตอนที่เราไม่ค่อยพร้อมอ่ะบางทีเราไปเจอผู้ชายหล่อนะคะ ที่เดินออกไปเซเว่นหรือขับรถไปไหนอ่ะ แล้วแม่งก็ไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวอะไรไปออกนอกบ้านอ่ะ แล้วสึกไปเจอผู้ชายที่เราแม่งชอบมองแล้วเห็นตัวเองเฮ้ยวันนี้ไม่พร้อมออกมาเลยมาเจอใครเนี่ย อะไรสิ่งเนี้ยนะคะ ก็มันอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้นะคะ ไม่จำเป็นที่ หมอกำลังรู้สึกเหมือนว่า คุณอาจจะคิดว่า ฉันน่าจะแต่งหน้ามาเนี่ย ฉันแต่งตัวแบบนี้ออกมาเจอเขาจะชอบฉันไหมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีผู้ชายที่เจอเราอ่ะ มันไม่ได้มองเรื่องว่าเราจะทาปากไหมหรืออะไรไหมแบบนั้นนะคะเพื่อนๆหมออาจจะรู้สึกว่า เราอย่าเพิ่งคิดว่าเราเหมือนไม่พร้อม หรือเขาไม่ชอบเรา อันนี้มันเป็นความกังวลเยอะจนเกินไป คนนั้นนะคะถ้าเป็นพลังงาน The Sun เนี่ยกับหนึ่งไม้แปลว่าเขาชอบหรือสนใจในตัวเรา เวลาที่เราไม่แต่งหน้าเราอาจจะดูอ่อนวัยหรืออ่อน ดูอายุน้อยกว่าวัยนะดูอ่อนวัยกว่าอะไรสิ่งนี้หรือจะดูเซ็กซี่น่ารักอะไรสิ่งนั้นก็ได้ เราอย่าเพิ่งคิดหรือจินตนาการว่าเราไม่พร้อมเราต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เพราะราศีสิงห์เป็นดาวอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราอยากจะดูดีหรือดูสมบูรณ์แบบอะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรของเราก็แล้วแต่อยากให้คนอื่นเห็นหรือประทับใจ แต่บางครั้งมันเป็นเหมือน การที่เราจะสมบูรณ์แบบเยอะเกินไปอ่ะมันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่คู่ควรหรือเก่งนะคะ เก่งว่าเฮ้ยดูดีขนาดเนี้ยไม่มีแฟนอ่ะเป็นไปไม่ได้อะไรสิ่งเนี้ยเขาอาจจะคิดสิ่งนี้ได้ ถามว่าใครจะเข้ามาหาคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นคู่หรือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้ราศีอะไรอะที่เข้ามานะ มีพลังงานของราศีมีนนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะ เลขของเขานะคะ เลข3เลข7ไม่รู้อายุ37หรือเปล่านะ แล้วก็เลข2นะคะ เลข8อายุ28ก็ได้นะคะ ถามว่าคนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่นะ สมมติว่าถ้าเป็นคนเก่าวนเวียนกลับมา มันมีความรู้สึกที่ซ่อนไว้ก็จะบอกนะคะ จะบอกว่ารัก จะบอกว่าอยากเจอหน้านะ มีโอกาสที่ใจตรงกันนะเอาละความสมหวังแหละมันก็มาแล้วแหละนะคะ คืออย่าน้อยใจและจะอย่ารู้สึกว่า ตัวเองไม่คู่ควรหรือไม่เหมาะสม อย่าคิดสิ่งนั้น ถ้าไม่คิดสิ่งนั้นมีโอกาสได้เจอใครบางคนที่ทำให้เรารู้สึกใจฟูนะคะ ใจฟูนะ ใจฟูว่าเอ้ย คนนี้ดีนะ เราลองเปิดโอกาสไหมอะไรสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆ อายุนะบอกไปแล้วนะ ราศีพฤษภนะคะ เพิ่มมาราศีกันนะคะ หรือผู้ที่เกิดเดือนพฤษภา ผู้ที่เกิดเดือนธันวา ผู้ที่เกิดเดือนกันยามีนาอะไรสิ่งนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราจะถามว่าหมอเป็นชาวต่างชาติได้ไหมนะคะ ได้นะคะ ชาวต่างชาติได้ที่ เคยคุยกับเราไปแล้ว และอาจจะไม่ได้คุยนานแล้ว และอาจจะมีการทักทายกลับมา หรือเขาจะมีโอกาสได้เดินทางมาเมืองไทยครั้งแรก แล้วก็อาจจะอยากจะเจอหน้าเรา เราจะเปิดโอกาสไหมนะ ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณ แต่หมอเชื่อว่าจะมีคนที่เข้ามาคุย เข้ามาโทรหา หรือส่งข้อความทักทายมา บางคนก็อาจจะเป็น activity ทางโซเชียลออนไลน์หรือ Facebook อย่างเงี้ย เช่น เพื่อนที่เรารู้จักมานานแล้วยังไม่ได้ทักทายมา อาจจะมาขอโอกาสพูดคุยหรือส่งข้อความมาอะไรสิ่งเนี้ยนะคะ เอาละค่ะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณ พลังงานคุณ พลังงานของเขานะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆ การเริ่มต้นใหม่นะ ความรักมีโอกาสเจอหน้าหรือบางคน ทีนี้เวลาดูภาพรวมเนี่ยหมอไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นคู่หรือเนื้อคู่นะคะ คือใครบางคนที่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นคู่เรา แต่เราเคยรู้จักแล้วในวงงานในวงเรียนในวงสังคมหรือในหมู่บ้านอะไรสิ่งเนี้ย แล้วมันมีโอกาสวนโคจรที่ถึงเวลาที่ย้อนกลับมาเป็นแฟนเป็นความรัก แต่ถือว่าคนเนี้ยก็มีความมั่นคงทางการเงินนะคะแล้วก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อว่าจะเจอคนที่รักที่รอคอยอยู่อะไรสิ่งเนี้ย อาจจะเป็นคนที่เป็นคู่หรือเนื้อคู่นะคะ อันนี้ต้องดูดวงส่วนตัวเฉพาะ สมมุติว่าถ้าใครบางคนที่คุณเจอแล้ว หรือเพิ่งเริ่มต้นคุยเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะใช่อะดวงเราอาจจะแบบไม่ได้แย่เกินไป ตอนเนี้ยฉันคุยกับคนเนี้ยมันรู้สึกน่าจะไปได้ อันเนี้ยต้องดูดวงส่วนตัว ถ้าคุณมีแนวโน้มจะสละโสด หรือคนนี้ที่ดีหรือจะแต่งงานอะ จากเนี้ยไป6เดือนเราดูอนาคตใช่ไหมคะ เวลาที่เราคุยดูดวงส่วนตัว ทีนี้พลังงานนั้นนะมันจะออกมา ว่าคุณมีเกณฑ์แต่งงาน คุณมีเกณฑ์สมหวัง คุณมีเกณฑ์ได้คนคนนี้ แล้วคนคนนี้ฐานะเป็นอะไรยังไง เนี่ยไพ่มันจะบอกออกไปข้างหน้า แต่ถ้าเราอะนะคะยังไม่ได้มี activity อะไรเลยใช่ไหมคะ บางทีมันเป็นโอกาสที่เราไม่ได้เปิด แล้วช็อตที่2ช็อตที่3ช็อตที่4มันก็จะไม่ตามมา เพราะเราเป็นคนกำหนดชีวิตของเราเองนะดวงมันจะเป็นแบบนี้ เวลาเราดูดวงแบบภาพรวม เราจะไม่ค่อยทายอนาคต เพราะตัวเรายังไม่ได้ทำ activity ที่1ที่2ที่3ที่4ถ้าเราไปดูไว้มันก็จะ เปล่าประโยชน์ถูกไหมคะ สมมติเราไปดูบอกว่าช็อตที่2ที่3ที่4นะหมอแจนช็อตที่1เรายังไม่ได้ทำเลยช็อตที่2 3 4มันจะไม่ได้ตามมานะคะเพื่อนๆให้เข้าใจขั้นตอนในการดูดวงด้วยนะคะบางคนมันจะเหมือนแบบเรื่องสมมุติขึ้นมาน่ะมันจะไม่ตรงแล้วมันจะไม่แม่น ถ้ามันเป็น activity ที่1เจอหน้าแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าคนนี้เป็นยังไง อันเนี้ยมันจะเปิดอนาคต แต่ถ้าเรายังไม่ยอมเจอคนที่นัดเจอเลย แล้ว2 3 4มันก็ไม่ได้ตามมานะคะ ให้เข้าใจตรงกันนะ เวลาดูดวงนะคะ เอาละค่ะนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูดวงส่วนตัวนะคะ มีรายละเอียดเบอร์บัญชีนะคะ ก่อนที่จะ add ลิงก์ไลน์โอนยอดผ่านบัญชีกสิกร 990 บาท คุย 30 นาที กดลิงก์ไลน์มันจะเด้งเข้ามาแล้วก็ส่งสลิปเข้ามา คิวนะคะ เวลาที่คุณและหมอว่างตรงกันนะคะไม่ต้องรอนาน 30 นาทีที่เราจะคุยจะได้รายละเอียดครบถ้วนนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ในเดือนพฤศจิกายนน่าจะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ